สวัสดีครับ ที่บันเบิงครับหมื้อนี้มา ยิงปลาคือเก่าครับรัชโลทร ขับเรือบันไดขึ้นเรือบันไดยิงปลา มาเบิ่งติดตามเบิ่งนำกันครับว่าที่พ่อปลาหยังแน่มือ ที่มีใส่ใหญ่ๆสวยๆให้ได้เบิ่งว่า ปลาพุดก็มีครับที่นี่ปลากายปลา ไอ้นั่นปลาบิ๊กวายปลาบึกมีครับบ่อนี่ สายวารีรัชโลทรครับผม ไปเลยครับลุยกันเลยครับ โดน ฝูงตัวนี้นี่พี่น้อง ไหลมาเรื่อยๆครับ โดนโดน นี่เขาไปติดหญ้าเด้อมันก็หญ้า คือดึงแห้งแท้ คือตัวบ่ใหญ่ปานใด ติดอีกแล้วโอ้ย ออกมาลูกออกมา อ๋อดิ้นด้วยนะ ขึ้นมาเถิด นี่ให้เอาหยากเลย เดี๋ยวขาดพี่น้อง เออลงไปข้างล่างครับ เดี๋ยวลงครับพี่น้อง ต้องเอาขึ้นมาได้แล้ว ครับปลาตัวนี้ พันพี่น้อง สวยๆครับ ปลากระฉุดแล้วครับพี่น้อง ยิ่งนี่ก็โอ้ติดอย่างเดียว นะครับลุยกันต่อเลยครับผม โดนครับโดน นี่ผ้าขึ้นเรือบันไดยิงปลาครับพี่น้อง นี่ช่อนตัวหนึ่งแล้วครับติดอยู่หุ่นเอาขึ้นว่าได้เอามัดเชือกไว้มัดกระบอกไว้ครับ <coughs> พอดีมากครับเจอปลานิ่นครับ ครับผม ใส่สวยๆครับ ลุยกันต่อเลยครับพี่น้อง โอ้มาเป็นหมูเลยพี่น้อง ปลานิ่นนะ มาเป็นฝูงเลยครับ โอ้เป็นฝูงเลย เอาโดนครับโดนโดน ติด โดน โดนก็ติด ยิงทีติดทีเอาขาดแล้วมั้ง เดี๋ยวมัดไว้ก่อนครับเดี๋ยวลงไปเอาครับผม ติดนี่ก็ติดครับพักกระฉุดหลายหาพักกระฉุดหลาย ขึ้นมาแล้วครับ ปลาแล้ว ครับผม ตัวปลา ไปกันต่อครับมันมัน ไซใหญ่ครับไซใหญ่นายูนโดน
โดนเต็มบ่มึง
นายูนโดนนะครับนายูน
มันขึ้นต้องฟังได้เดี๋ยว
ยิงนนครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย กลางอยู่ กลางอยู่ ไซใหญ่ครับไซใหญ่ โบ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  ฝีมือครับ ฝีมือฝีมือสุดยอด
เออสี่ไข่อยู่
ครับนายูนเอาอีกแล้วเนาะ ครับกำลังมา นี่มาแล้ว สวยๆครับสวยๆ อ่าสองแต้มแล้ว
งามงาม
มาแล้วมาแล้วครับนายยุน ไปครับลุยกันต่อ โดนโดนมาเป็นฝูงเลยครับ โอ้ยปลามันอยู่รอฟัง เอาเราออกไปยิงข้างนอกโอ้ยหลุดขาด ขาดขาดโอ้ยยังยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ โอ้ยมาเป็นสิบ เอ้ยติดติด หลุดมาที่ลูก โอ้ลงไปเอาครับ ใช้ฉวยใช้ฉวย หลุด โอ้กลางตัว สวยๆครับ มาอีกแต้มแล้ว นี่ครับพี่น้อง เลี้ยงกัน นานามายิงปลาน้ำครับ หนึ่งผมสองมายูนสามนายาอยู่บนต้นข่อย สี่นาอีกสองคนครับหา หาไม้ครับ ติดต่อกันเลย โดนไว้นะ <laughs> ยิงปลากินข้าวปลาครับพี่น้อง ปลาคั่วกำลังปรุงลาบหอย มีน้ำใสใจจริงพร้อม <laughs> ขวดหนึ่ง <laughs> นายยูนครับนายยูน บ้านเก่าพานทอง ปอคั่วครับ คุณมามวนน้ำมือ กินข้าวปลากันครับ อีกก่อนกันครับพี่น้อง ย่างปลา ย่าไปหาผัก
ยอดออกกลับมาดอกจังบ่มา
อืม
มันก็ครับปุระปลาตัวใหญ่
มันคือเก่าละ
ใส่โบครับใส่โบ
ย่างใส่โบโบ
เอาไอ้โบกัน
ขอเพียบมากมากครับกินข้าวนำกันพี่น้อง
ปลาใส่ปลา
มาหน้าไปนะ
อืม ที่เด็ด
หมดเลย
กินได้หมดเลย
ข้าวเหนียว ไม่ใช่
เดี๋ยวไปได้ที่ขึ้นแล้ว
ล่มว่ะ
รวมแล้ว ไอ้ตัวทวนลงคุณเห็นแต่ขา มาครับมา
ได้แต่แพ้
แบบพักไป
หลับหอยครับ
โอ้ได้ผักใส่มากเลย
เออ
จวด
คุณเป็นเจ้าของแน่คุณเจ้าของ
ตั้งสวยๆมาทางละ
พี่น้องเบิ่งนะ ห่อหมูมาย่างดี แต่บ่หมูเลยมื้อนี้ ห่อหมูมาย่างดีแต่บ่หมูเลย